สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 22 มิถุนายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอจ่ายเต็มสูบไม่พ่วงเงื่อนไขบาร์ซ่าแจ้งแมนยู 86 ล้านยูโรแลกกับการคว้าตัวเดยองนะ โดยทางฟาบริซิโอ โรมาโน่ระบุว่าบาร์เซโลนาบอกกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วนะว่าหากอยากจะได้แฟรงกี้เดยองจริงๆก็ต้องยอมจ่ายค่าตัวอย่างน้อย 86 ล้านยูโรแถมอยากได้แบบเต็มจำนวนในทันทีกันด้วยไม่ใช่ไปพ่วงกับเงื่อนไขอื่นๆนะโดยบาร์เซโลนาสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีลาลิกาสเปนแจ้งกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะว่าพวกเขาจะไม่ขายแฟรงกี้เดยองกองกลางชาวดัตช์อย่างแน่นอนหากได้เงินค่าตัวไม่ถึง 86 ล้านยูโรหรือประมาณ 3,182 ล้านบาทตามการเปิดเผยของฟาบริซิโอ โรมาโนซึ่งนักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือสูงโดยปีศาจแดงให้ความสนใจในตัวของเดยองอย่างมากหลังจากทางเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมคนใหม่ของทางแมนยูเคยร่วมงานกับทางแข้งไว้ชาติรายนี้มาแล้วที่อาแจ็คอัมสเตอร์ดัมและมองว่าเขาจะเป็นแกนหลักในการแผนทำทีมของเจ้าตัวได้ซึ่งเดิมทีเดยองนั้นไม่อยากจะย้ายออกจากทางบาร์เซโลนาเลยแต่พักหลังเขาก็เริ่มใจอ่อนจนพร้อมที่จะบอกลาอาซูกราน่าจึงทำให้ตอนนี้เหลือเพียงการบรรลุข้อตกลงร่วมกันให้ได้ระหว่าง2ทีมเท่านั้น โดยทั้งนี้ทางโรม่าได้เผยได้ว่าตัวแทนของแมนยูกับทางบาร์เซโลนานั้นคุยกันโดยตรงเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาซึ่งฝั่งบาร์ซ่าก็บอกเองนะว่าต้องการเงินอย่างน้อย 86 ล้านยูโรสำหรับเดี๋ยวนี้จะทำให้ทั้งสองทีมยังตกลงเรื่องค่าตัวกันไม่ได้นอกจากนี้ทีมดังของแคว้นกาตาลุญญาต้องการจะได้ข้อเสนอแบบที่ทำให้พวกเขาได้เงินตามจำนวนแบบทันทีกันอีกด้วยไม่ใช่ได้เพิ่มจากเงื่อนไขออปชั่นต่างๆอย่างเช่นการได้รับเงินเพิ่มเมื่อเดยองลงเล่นครบตามจำนวนหนึ่งเป็นต้นโดยส่วนหนึ่งมันเกี่ยวกับช่องทางทางกฎหมายของทางลาลิก้าเองนั่นเอง สำหรับก่อนหน้านี้นั้นเป็นที่เชื่อกันว่าแมนยูเคยยื่นข้อเสนอไปแบบที่จะจ่ายเงินก่อน 60 ล้านยูโรหรือประมาณ 2,220 ล้านบาทพร้อมกับมีออปชั่นที่จะจ่ายเพิ่ม 10 ล้านยูโรหรือประมาณ 370 ล้านบาทถ้าหากเดยองทำผลงานได้ตรงตามเงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้แต่ก็โดนบาร์เซโลนาปฏิเสธไปอยู่ดีในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันดีครับกูรูบอลฝอยทองชี้สถิติวิเอร่าบ่งบอกปืนได้ของดีนะโดยทางเปโดเชปูเวด้าผู้เชี่ยวชาญฟุตบอลลีกาโปรตุเกสแสดงความเห็นต่อดิวฟาบิโอวิเอร่าที่ย้ายจากทาง FC เปอร์โตไปสู่อาร์เซนอลว่าทีมของเฮดโค้ชมิเกลอาร์เตต้าคว้าของดีเนื่องจากสถิติผลงานที่ดาวเตะวัย2ปีรายนี้สร้างไว้นั้นไม่สามารถโกหกได้โดยปืนใหญ่มอบสัญญาระยะยาวให้กับทางฟาบิโอแลกกับทางค่าตัวตามเงื่อนไข ความสำเร็จได้สูงสุด 34 ล้านปอนด์นับเป็นผู้เล่นใหม่รายที่ 3 สู่รั้วเอมิเรตสเตเดียมต่อจากนายด่านแม็กเทเนอร์และก็ปีกมากินยอสซึ่งในมุมมองของคนที่คลุกคลีกับทางลูกหนังลีกฝอยทองทางเซโปเวด้ากล้าฟันธงแข้งดีกรีโปรตุเกสอยู่ 21 ปีนี้เจ๋งจริงเรานั้นกำลังพูดถึงนักเตะที่ถนัดเล่นตำแหน่งปีกขวาและมีลูกหากินลากตัดเข้ากลางการเปิดปากกับทางสกายสปอร์ต โดยเขายังสามารถเล่นตำแหน่งอื่นๆได้ไม่เคอะเขินทั้งปีกซ้ายมิดฟิลด์ตัวรุกเบอร์ 10 แม้กระทั่งฝีเท้าไม่ได้เร็วจัดจ้านแต่ความยืดหยุ่นของเขาเมื่อเลี้ยงบอลไปกับตัวหรือวิ่งตีรถเปล่าไปหาที่ว่างรับบอลโดดเด่นหลายคนในอังกฤษสงสัยว่าทำไมอาร์เซนอลยอมจ่ายเงินขนาดนั้นเพื่อนักเตะที่ไม่ได้เป็นขาประจำตัวจริงของเปอร์โต้แต่เมื่อคุณดูสถิติผลงานของแบบนี้ไม่เคยโกหกใครนะวันนั้นเล่นไปทั้งหมด 39 นัดให้กับทางเปอร์โต้ในรายการล่าสุดทำไปทั้งสิ้น 7 ประตูกับอีก 16 แอสซิสต์เมื่อพิจารณาประตูที่เขาทำได้ล้วนเกิดในเกมสำคัญทั้งสิ้นโดยยิงใส่สปอร์ติ้งลิสบอนแชมป์เก่าหรือทัดเบฟิก้าอีกคู่แข่งตัวเอกของเปอร์โตและเวลาที่อยู่บนสนามก็มักจะสร้างผลงานออกมาได้ดีมีอิทธิพลต่อเกมรวมไปถึงเวทีแชมเปี้ยนลีกโดยการนี้โปรดติดตามผลงานวิเอร่าว่าดีสมคำล่ำลือหรือไม่โดยปืนใหญ่จะเริ่มปีสั้นต้นเดือนหน้าและจะประเดิมอุ่นเครื่องเยือนเนิร์ชเบิร์กวันที่ 8 กรกฎาคมจากนั้นค่อยไปทัวร์สหรัฐนะนะผมเป็นว่านั่นก็เป็นอีกหนึ่งดีลที่แมนยูนั้นพลาดไปนะฮะและก็ไม่ได้เขาเข้ามาร่วมทีมแบบน่าเจ็บใจ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ข่าวดีแมนยูยื่น 40 ล้านใกล้จะรวบอดีตลูกทีมเทนฮากเสริมแนวรุกแล้วนะ โดยงานนี้ถ้าผมทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมจะปิดดีลนักเตะรายแรกในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้แล้วหลังจากที่มีการรายงานว่าทีมงานของสโมสรกำลังบรรลุข้อตกลงกับแข้งเป้าหมายของพวกเขาในเร็ววันนี้โดยทีมปีศาจแดงกำลังถูกวิจารณ์อย่างหนักจากการที่พวกเขาตกเป็นข่าวกับนักเตะหลายรายในตลาดซื้อขายโดยมีชื่อของแฟรงกี้เดยองมิดฟิลด์คนสำคัญของบาร์เซโลนารวมทั้งแอนโทนีปีกของทางอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีท่าทีนะว่าจะได้ผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาร่วมทีมอย่างไรก็ตามจากการรายงานสื่อดังรายหนึ่งนะฮะในอังกฤษเปิดเผยได้ว่าแมนยูกำลังเตรียมตัวจะปิดดีลแอนโทนีซึ่งเป็นอดีตลูกทีมของเอริกเชนฮากหลังจากที่ทางผู้บริหารของสโมสรได้เดินทางไปที่กรุงอัมสเตอร์ดัมเพื่อทำการยื่นข้อเสนอจำนวนกว่า 40 ล้านปอนด์และการเจรจาเงื่อนไขต่างๆให้ลุล่วงในครั้งนี้ซึ่งแข้งวัย 2 ปีรายนี้ถือเป็นนักเตะคนสำคัญของเชนฮากเมื่อซีซั่นก่อนโดยเจ้าตัวนั้นโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมจากการลงสนามทั้งสิ้น 32 นัดทำไปได้ถึง 12 ประตูและก็อีก 10 แอสซิสต์ในทุกรายการและยังถือเป็นผู้เล่นที่เป็นเป้าหมายของกุนซือชาวดัชที่จะดึงเขาเข้ามาเสริมทีมใหม่ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันแมนยูก็ใกล้แล้วนะฮะใกล้ได้เปิดตัวนักเตะใหม่สักคนหนึ่ง2 คน 3 คนก็ว่ากันไปในช่วงซัมเมอร์นี้ เรามาดูข่าวจอมากันดีกว่าครับ ทวงแชมป์หญ้าสวยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแชร์คลิปดูแลสนามแฟนผีรุมจ้วกซื้อนักเตะก่อนดีกว่าไหม โดยงานนี้นะผมบอกได้เลยว่าสมเป็นทีมคอนเทนต์จริงๆนะฮะ เมื่อทางแมนยูนั้นแชร์คลิปดูแลยากเนียนกริบก่อนจะเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกอังกฤษทำเอาแฟนบอลรุมคอมเมนต์ว่าโฟกัสผิดจุดไปหน่อยไหม โดยกันนี้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับที่ 6 พรีเมียร์ลีกอังกฤษแชร์คลิปผ่านอินสตาแกรมของสโมสร ซึ่งพวกเขามีการดูแลสนาม ตลอดจนออกแบบลายหญ้าในโอลด์แทรฟฟอร์ดอย่างสวยสดงดงาม และเรียบเนียนต้อนรับฤดูกาล 2022 ที่กำลังจะเปิดฉากกันขึ้น โดยนัดแรกปีศาจแดงจะเปิดบ้านต้อนรับไบรตันในวันอาทิตย์ที่ 7 สิงหาคมที่ถึงนี้อย่างไรก็ตามหลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ออกไป ก็มีแฟนบอลแมนยูมากมายกระหน่ำคอมเมนต์อย่างล้นหลามบนอินสตาแกรมซึ่งส่วนมากจะเตือนสติให้ปีศาจแดงเร่งเสริมทัพตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้โดยด่วน หลังจากที่ไม่ได้มีผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาแม้แต่คนเดียวทั้งที่มีข่าวว่าหลายรายเช่นแฟรงกี้เดยองจากทางบาร์เซโลนาคริสเตียนเอริกเซนหมดสัญญาจากทางเบรนท์ฟอร์ดแอนโทนีจากทางอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมบางรายก็แซวว่าแมนยูโฟกัสผิดจุดและอาจจะต้องการทวงตำแหน่งแชมป์หญ้าสวยหรือทีมที่มีการดูแลสนามหญ้ายอดเยี่ยมแห่งปีของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งฤดูกาลที่แล้วปีศาจแดงต้องเสียแชมป์นี้ให้กับทางสเปอร์ไป เป็นว่างานนี้นะผมก็ถือว่าโดนแฟนบอลจ้วกอีกครั้งบอกว่าคุณทำอะไรกันเนี่ยทำไมไม่รีบซื้อนักเตะเข้ามาสักที เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับแมนยูเล็งจะปล่อยสตาร์อีก2รายสมทบทุนซื้อแข้งหน้าใหม่นะ โดยมีการรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกระตือรือร้นที่จะขายแอนโทนี มาร์ซิยานและก็อารอน วานบิสซาก้าให้ทันในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้โดยแมนยูยังไม่ได้เซ็นสัญญากับผู้เล่นหน้าใหม่สักรายเดียวในช่วงซัมเมอร์นี้เลยแม้ว่าจะทยอยปล่อยของแข้งเก่าอย่างทางปอล ป๊อกบามหาเทพเจสซี่ลินการ์ดเนมันยามาติชเอสันคาวานี่และก็ควนมาตาออกจากสโมสรแบบไร้ค่าตัวขณะที่ทางแฟรงกี้เดยองและก็คริสเตียนเอริกเซนยังคงเป็นเป้าหมายสำคัญในการเสริมทัพของเอริกเทนฮากซึ่งเชื่อได้ว่ากุนซือชาวดัชจะได้งบประมาณกว่า 130 ล้านปอนด์สำหรับการใช้จ่ายในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามจากการรายงานของ The Atlantic ระบุว่าปีศาจแดงพยายามเพิ่มงบประมาณของตนเองด้วยการเร่งขายทั้งอองโตนี่มาซิยานและก็อารอนบิสกาออกไปจากทีมโดยเชื่อได้ว่าจะได้เงินเพิ่มอีก1ก้อนซึ่งจะสามารถนำเงินนี้ไประดมทุนซื้อนักเตะหน้าใหม่เข้ามาเพิ่มได้อีกซึ่งมักซิยานใช้เวลากว่าครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้วไปกับการล่าผลบอลสดกับทางเซบีย่าในรูปแบบการยืมตัวแต่ผลงานไม่เป็นชิ้นเป็นอันโดยทำเป็นเพียงแค่1ประตูกับอีก1แอสซิสต์จากทั้งหมด12นัด ส่วนทางวานบิสก้าเองนั้นก็ลุยโปรแกรมบอลให้กับทางแมนยูในซีซั่นก่อนไปทั้งสิ้น26นัดแต่ทว่าช่วงหลังมานี้เจ้าตัวนั้นก็ต้องเสียตำแหน่งตัวจริงให้กับทางจิโก้ดาโลดซะอย่างนั้น นะแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรก็เร่งสมทบทุนนักเตะให้ขายออกไปและก็ซื้อหน้าใหม่เข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้ขอสักคนหนึ่งนะฮะชื่อสักคนหนึ่งก่อนก็แล้วกันและนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่นะครับขอบคุณทุกคนที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ